เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมก่อแก้ว พิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ท่านครับก่อนอื่นต้องขอบคุณคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับที่ได้ ทำการศึกษาแล้วก็รวบรวมข้อมูล มาให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบ ยอมรับว่าข้อมูลที่รวบรวมมามีเยอะนะครับ แต่ว่า กรรมาธิการเองก็มีจุดอ่อนนะครับในเรื่อง ข้อมูลเชิงลึก ในเรื่อง การเปรียบเทียบข้อมูลทางเทคนิคนะครับ ที่ ผมพยายามดูแล้วเนี่ย พยายามเอาข้อมูลของหลายๆที่มาเปรียบเทียบกันนะครับแต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเปรียบเทียบคนละฐานกันนะครับสเปคไม่เหมือนกันนะครับ ปริมาตรปริมาณก็ไม่เท่ากันนะครับทำให้การเปรียบเทียบนั้นถูกเข้าใจผิดได้นะครับนอกจากนี้ การที่กรรมาธิการ มีข้อสรุปมานะครับในหน้า51นั้น ก็เป็นการสรุปที่ผมเองมองว่าเป็นข้อสรุปที่เบามากนะครับ วันนี้ผมในฐานะที่ ก็เป็นบุคคลที่สนิทสนมกับท่านประธานกรรมาธิการครับท่านนายแพทย์เหวงโตจิราการ ขออนุญาตที่จะ พูดจาฐานะที่คนที่สนิทสนมกันนะครับว่าผมเองไม่เห็นด้วยกับข้อสรุปของกรรมาธิการชุดนี้ นะครับ ท่านประธานครับ โดยความรู้ทางด้านวิศวกรรม โดยข้อมูลที่ผมมีอยู่ นะครับในงานที่เกี่ยวข้อง ผมเรียนเลยครับว่า งานกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานครนั้นเท่าที่มีข้อมูลรายงานในกรรมาธิการชุดนี้นี่ เป็นการทุจริตคอร์รัปชันแน่นอนครับ ผมเรียนอย่างนั้น นะครับ มี3ประเด็นที่ผมบอกว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันประเด็นที่1เรื่องราคาสายไฟเบอร์ออปติก ประเด็นที่2เรื่องราคา สวิตช์นะครับที่ใช้ในการส่งถ่ายข้อมูลจากกล้องวงจรปิดไปยังเซิร์ฟเวอร์หรือไปยังมอนิเตอร์ แล้ว3เรื่องการประมูลนะครับ3ประเด็น ท่านประธานครับ นั่นคือส่วนของกทมนะครับ ส่วนกล้องวงจรปิดของภาคใต้น่าเสียดายที่ รายงานของกรรมการชุดนี้ไม่มีข้อมูล ประกอบเพียงพอนะครับ ทั้งที่จริงแล้วควรจะมีข้อมูลมากกว่านี้ ในการตรวจสอบหาข้อมูลนะครับ ผมเองขออยาก ยกตัวอย่างว่า ทำไมผมถึงกล่าวหาว่ามีการทุจริตคอร์รัปชัน ในโครงการนี้ ประการแรกนะครับท่านประธานไปดูหน้า18นะครับเรื่อง ราคาสายใยแก้วนำแสงนะครับ หรือ fiber optic cable นะครับ งานนี้ กรุงเทพมหานครใช้ไฟเบอร์ออปติก รุ่น ADSS นะครับ All Dielectric Self Supporting Cable นะครับ เป็นสายใยแก้วนำแสงที่ไม่มีชิ้นส่วนโลหะอยู่ในสายนะครับเพื่อป้องกันฟ้าผ่าเพื่อป้องกันการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับไม่ให้มารบกวนต่อสายสัญญาณนะครับไม่รบกวนต่อภาพ ของกล้องวงจรปิดนะครับและป้องกันไฟช็อตนะฮะ นั่นเหตุผลที่เขาเลือกสายรุ่นนี้ ทำหน้า 18 เขามีการแยกส่วนประกอบของสายไฟเบอร์ 7 องค์ประกอบราคารวม 400 บาทต่อเมตรนะครับ เมื่อกี้ท่านผู้อภิปรายของ ซีกฝ่ายค้านก็ได้มาบอกว่าตรงนี้เป็นราคาที่สมเหตุสมผล ผมขอกราบเรียน ไปยัง ท่านสมาชิกผู้อภิปรายเมื่อกี้ แล้วก็ยังผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ งานไฟเบอร์ออปติกของกรุงเทพมหานครทุกงานผมขอ200 บาทต่อเมตร ค่าแรงค่าของผมค่าติดตั้ง ขอ200 บาทต่อเมตรผมทำให้ นะครับ ท่านมีกี่โครงการกี่พันกิโลเมตรเอามาผมทำให้ นะครับ ผมขอ 50% นะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่ทุจริตผมขอ 50% ของราคานี้ แค่นั้นเอง นะครับ ประการที่1นะครับเขาบอกว่าราคาสายใยแก้วนำแสง24 คอเป็นเงิน90 บาทต่อเม็ด ท่านท่านครับ ผมเรียนท่านทานเลยครับ ถ้ากรุงเทพมหานครจะซื้อสายใยแก้วนำแสงผมขายที่50 บาทต่อเม็ด ท่านยาวกี่เม็ดบอกผมผมขาย50 บาทต่อเม็ดลดไปเกือบ 50% ท่านจะเอากี่เม็ดบอกผมเลย นะครับ บอกท่านสุขุมพันธ์บริพัตร บอกทีมงานท่านบอกใครเลยผมขาย50 บาทต่อเม็ดผมยอมขาดทุน40 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เห็นบอกว่าท่านจะติดตั้งกล้องอีก 20,000 ตัวนี่ ใช้สายประมาณ 1,000 กิโลเมตรหรือ1 ล้านเมตร1 ล้านเมตรถ้าซื้อตามนี้ท่านบอกว่า90 บาทต่อเมตรก็คือ90 ล้านบาทผมเอา50 ล้านบาทเอง นะครับ ผมก็เรียนไว้อย่างนี้นะครับ ประการที่2ค่าวัสดุอุปกรณ์ประกอบเป็นเงิน70 บาทต่อเมตรท่านท่านครับ ผมอยู่ใน วงการนี้ สายไฟเบอร์ของกรุงเทพมหานครประมูลแต่ละครั้งนะครับ ความยาวประมาณ100 กิโลเมตรนะครับหรือ 100,000 เมตร ค่าอุปกรณ์เฉลี่ยตกอยู่ประมาณ 20-30 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ข้อ 3 ค่าแรงติดตั้งสายเคเบิลใยแก้วนำแสง คิดราคา128 บาทต่อเมตร ผมเรียนท่านประธานครับ ราคาตลาดที่เขาติดตั้งใยแก้วนำแสงถ้าตามต่างจังหวัดนะฮะที่ติดตั้งง่ายๆก็ประมาณ 20-25 บาท ถ้า3จังหวัดภาคใต้นะครับที่เป็นพื้นที่อันตรายมีความเสี่ยงต่อการถูกยิงอันนี้ก็ประมาณ 40-50 บาท กรุงเทพมหานคร ติดตั้งยากนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากอยู่ในภาพในเมืองแล้วก็ต้องติดกลางคืนนะครับ มีปัญหาเรื่องการจราจรแต่โดยทั่วไปเขาจะใช้ราคาประมาณ 30-35 บาทต่อเม็ด นี่คือราคามาตรฐานของตลาดนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในการเดินสายใยแก้วนำแสงนั้นวันหนึ่งเดินได้ประมาณ3กิโลต่อ4กิโลเมตรนะครับ 3,000 ถึง 4,000 เมตร ใช้ทีมงาน4คนถึง5คนใช้รถ1คัน แค่นั้นเองนะฮะ หรือถ้าใช้งานเร็วขึ้นก็ใช้รถอีกคันมาช่วย ท่านท่านครับ สมมุติว่าเดินวันละ3กิโลเมตรหรือ 3,000 เมตรต่อวัน แค่30บาท30คูณ 3,000 เมตรก็ค่าแรง 90,000 บาทต่อวันนะครับ 90,000 บาทต่อวันนะไอ้นี่ถ้าให้128บาทต่อเม็ด128บาทต่อเม็ดคูณ 3,000 เม็ดก็วันประมาณ 380,000 บาท ใช้คน 4-5 คนใช้รถ2คันสูงสุด วันละ 380,000 บาท โอ้โห ผมว่าไม่ต้องทำอาชีพอื่นแล้วครับมารับงานติดตั้งของกทมอย่างเดียว ก็เรียกว่าค่าแรงเลี่ยมทองครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ใครบอกว่าค่าแรงขนาดนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ เรียนตรงว่า ไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งนะครับ ส่วนข้อที่4ค่าสำรวจออกแบบ12บาทต่อเม็ดไอ้ค่าออกแบบนี่ อันนี้ไม่ว่ากันครับ ที่จริงแล้วปกติแล้วมันไม่มีฮะแต่ว่าจะใส่มาเล็กน้อยๆนี่ก็ไม่ถือสากัน ข้อ5เรื่องค่าทดสอบสายเคเบิลใยแก้วน้ำแสงเป็นเงิน26บาทต่อเม็ด ท่านประธานครับ ปกติแล้วค่าทดสอบระบบนี้เป็นเรื่องที่รวมอยู่ในค่าใช้จ่ายทั่วไปของผู้รับเหมาอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเดินสายโทรศัพท์สายใยแก้วน้ำแสงสายคอมพิวเตอร์สาย power หรือสายไฟฟ้าแรงสูงเขารวมค่าทดสอบหมดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องมาจ่ายค่าทดสอบต่างหากนะฮะยกเว้นเป็นการทดสอบกรณีพิเศษนะครับงั้นตรงนี้นี่ที่ใส่มา26บาทต่อเม็ด คิดดูนะครับ งานกรุงเทพมหานครที่ผมดูแล้วสัญญาเฉลี่ย100กิโลเมตรต่อสัญญาก็คือ 100,000 เมตร26บาทต่อเม็ดก็ค่าทดสอบ 2.6 ล้านบาทต่อโครงการ ถือว่าสูงมากครับ สูงมาก งั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลปกติแล้ว ผู้รับเหมาก็ทำให้ฟรีอยู่แล้วนะครับเป็นส่วนหนึ่งของสัญญา แล้วก็ ข้อ6ค่าขนส่งเป็นเงิน7บาทต่อเม็ด เมื่อกี้อย่างที่ท่านกรรมาธิการท่านหนึ่งได้ชี้แจงบอกว่ามันสูงเกินไป ท่านท่านครับการขนส่งใยแก้วน้ำแสงปกติแล้ว ม้วนมาตรฐานความยาว4กิโลเมตรนี่เป็นม้วนมาตรฐานสำหรับสาย outdoor ส่วนสาย indoor ม้วนมาตรฐาน2กิโลเมตรนะครับ สาย4 กิโลเมตรปกติแล้วใช้รถเฮียบ1คันในการขนส่งครั้งละได้3ม้วน12 กิโลเมตรนี่คือมาตรฐานครับ12 กิโลเมตรก็คือ 12,000 เมตร ถ้ารถเฮียบ1คันขนได้ 12,000 เมตรต่อเที่ยว รถเฮียบขนส่ง รถ6ล้อขนส่งแต่ละครั้งนะครับในกรุงเทพมหานครก็ไม่เกิน 10,000 บาท ไอ้นี่ถ้าท่านคิด7 บาทต่อเที่ยวก็ประมาณ 84,000 บาทครับ สงสัยต้องไปวนรอบกรุงเทพมหานครสัก10 รอบก่อนครับค่อยมาส่งให้ถึงจุดหมายปลายทาง นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่าบำรุงรักษาและค่าประกันความเสียหาย2 ปีเป็นเงิน67 บาทต่อเม็ด ท่านบอกว่าซื้อสาย90 บาท ค่าประกัน67 บาทต่อเม็ดค่าประกันคิดแล้ว70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของค่าสาย ท่านท่านครับผมถามท่านนะครับ ตอนผมซื้อรถยนต์1คัน ผมว่ารถยนต์คันละ1 ล้าน นะครับ ค่าประกันผมเท่าไหร่ 10,000 ถึง 20,000 บาทต่อปี2 ปีก็ 20,000 ถึง 40,000 บาท เท่านั้นเอง ไอ้นี่สายใยแก้วนำแสงราคา90 บาท ท่านบอกงั้นแต่ค่าประกันถึง 70% ท่านถ้ามาเปรียบเทียบกันในเชิงตรรกะแล้ว ผมซื้อรถราคา1 ล้าน2 ปีผมต้องจ่ายค่าประกัน 700,000 นะครับ มันไม่มีที่ไหนนะครับ ไม่มีที่ไหน งั้นโดยค่าของค่าติดตั้งทั้งหมด ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่าแต่ละรายการมันควรจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเอาตามมาตรฐานในวงการเขาคิดกันเอาเผื่อเหลือเผื่อขาดก็อย่างดีก็130 ถึง 150 บาท นะครับ ผมเลยเรียนบอกท่านนะครับว่าผมยินดีเหมาทุกงาน ราคา200 บาทต่อเม็ดประหยัดได้ท่าน 50% นะครับเดี๋ยวท่านติดอีก 20,000 ตัว ท่านจะประหยัดค่าติดตั้งสายใยแก้วแสงได้อีก200 ล้านบาทเป็นผลงานท่านเลยนะครับ ก็ฝากท่านไปพิจารณา นะคุณรัชดานะครับท่านเองสนิทกับผู้ว่าก็ฝากกราบเรียนท่านผู้ว่าด้วยนะครับ งั้นท่านประธานครับเรื่องข้อที่1เรื่องสายใยแก้วนำแสงเรื่องนี้มีปัญหาแน่นอน นะครับ ประการที่2เรื่องราคาสวิตช์นะครับ หน้าที่38หน้า39โครงการนี้ของกทมนะครับใช้ สวิตช์ก็คือตัวอุปกรณ์รับส่งสัญญาณนะครับ ในเครือข่ายไอทีทุกอย่างนะครับไม่ว่าส่งสัญญาณภาพส่งสัญญาณเสียงหรือส่งสัญญาณข้อความต่างๆนะครับเวลาเราโอนไฟล์ไปต่างๆนะครับไประหว่างจุดต้นทางไปปลายทาง จะมีอุปกรณ์หัวท้ายในการรับส่งสัญญาณนะครับเขาเรียกว่าสวิตช์ นะครับ นั้นจากกล้องมาก็ผ่านสวิตช์สวิตช์ส่งไปที่ สวิตช์ที่ศูนย์ควบคุมและจากสวิตช์ศูนย์ควบคุมก็ไปส่งเข้าไปเก็บไว้เซิร์ฟเวอร์ จากตรงนั้นก็ส่งข้อมูลไปที่มอนิเตอร์ในการดูภาพว่ามีภาพที่ตรงไหนบ้างนะครับนั้นสวิตช์หัวท้ายเนี่ยเป็นตัวรับส่งสัญญาณ นะฮะ ของกรุงเทพมหานคร ที่กรรมาธิการได้ให้ข้อมูลมานั้นใช้สวิตช์ ยี่ห้อ Allied Telecine รุ่น AT 8000S/24 PoE นะครับ ก็คือ เป็นสวิตช์24 พอร์ตนะครับมีพอร์ต24 พอร์ต นะฮะ PoE คือ Power over Ethernet นะครับก็หมายถึงว่า อุปกรณ์กล้องเนี่ยสามารถเสียบเข้าสวิตช์ได้เลยโดยไม่ต้องต่อไฟต่างหากไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงต่างหากใช้ไฟเลี้ยงผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับ กรรมาธิการได้สรุปมาว่าที่นี่ซื้อกัน ราคาตัวละ 135,000 บาท เป็นสวิตช์24 พอร์ตมี พอร์ตกิกะบิตอีก2พอร์ต นะครับ 135,000 บาท แล้วกรรมการได้ให้ข้อมูลอีกนะครับว่า ไอ้สวิตช์รุ่นเดียวกันเนี่ย ทางบริษัท Allied Telecine เคยขายให้กับมหาลัยสุโขทัยธรรมราช นะครับในราคา 24,500 บาท ราคาที่กรุงเทพมหานครซื้อแพงกว่าที่สุโขทัยธรรมราช ราคาตัวละ 110,500 บาท 110,500 บาท นะครับ เห็นได้ข่าวว่ามีหลายร้อยตัว 110,000 บาท นี่ซื้อต่างกันขนาดนั้น ผมพยายามอ่านข้อมูลที่ทางกรรมาธิการได้มารวบรวมนะครับในหน้า 38 บริษัท Allied Telecine ได้ชี้แจงว่า ราคาที่แตกต่างเนื่องจากว่าของกทมมี กิกะบิตโมดูลนะครับจำนวน2โมดูล ของมหาลัยสุโขทัยธรรมราชไม่ได้มีโมดูลนี้ ผมเรียนท่านประธานที่เคารพ โมดูล กิกะบิตพอร์ตของสวิตช์นะครับกิกะบิตพอร์ตก็คือความเร็ว1กิกะบิตในการรับส่งสัญญาณ นะครับ1กิกะบิตพอร์ตราคาต่อพอร์ตนะครับเป็น option 1พอร์ตประมาณ 10,000 บาท2พอร์ตก็ 20,000 บาท นั้นราคาที่ท่านขายสุโขทัยธรรมราช 24,500 บาทถ้าเกิดมารวม2พอร์ตนี้ก็อีก 20,000 บาท ก็ประมาณ 44,500 บาท ตีสุดๆก็ 50,000 บาท แต่ว่ามาขายกรุงเทพมหานคร 135,000 บาท ต่างกันเท่าไหร่ก็คูณเอาเลยกันครับ อย่างน้อยๆ 85,000 บาท จำนวนอย่างน้อย500ตัว ราคาก็700ตัวคุณหมอเหวงบอก700ตัวส่งสัญญาณมา700ตัวตัวละ 80,000 บาทก็ ประมาณ60 ล้าน นะครับ ประการที่สอง อาลาเทซีนบอกว่าขาย สถาบันการศึกษาต้องขายราคาพิเศษ ก็พูดง่ายๆคือขายมหาลัยสุโขทัยธรรมราชราคาถูกกว่า เอกชนถ้าพูดอย่างนี้ แต่ถึงขายถูกยังไงท่านประธานครับก็ไม่ถูกกันเกินกว่า 10-20% ครับ งานที่ขายสุโขทัยธรรมราช 24,500 บาท อันถ้าพูดง่ายๆขายเอกชนทั่วไปอาจจะ 30,000 บาท ถูกลง 20% นะครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วบวก2โมดูล gigabit port ละ 10,000 อัน 30,000 บวก 20,000 ก็เป็น 50,000 เท่านั้นเองนะครับ ข้อต่อมาเรื่องการรับประกันการดูแลหลังการขายบอกว่า ปกติแล้วอาราทีซีนรับประกัน1ปีแต่ของกทมต้องประกัน2ปี ท่านประธานครับ อุปกรณ์ network ถ้าท่านประธานไปดูในตลาดทุกวันนี้ สำหรับสวิตช์ สำหรับ Wi-Fi นะครับ วันนี้ที่ท้องตลาดรับประกันอย่างน้อย5ปีบางยี่ห้อ Lifetime Warranty รับประกันตลอดชีวิต อย่าว่า2ปีเลยอย่างต่ำ5ปีครับ อันที่เขียนมางี้เนี่ยให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับผมไม่เชื่ออย่างนั้น นะครับแล้วการรับประกันสินค้านั้นปกติ อายุการใช้งานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ ทั่วไปที่ใช้งานอยู่ก็หลายปีอยู่แล้วนะครับ1ปี2ปีไม่มีผลต่อราคาอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครซื้อโครงการใหญ่ๆกรุงเทพมหานครจะต่อรองให้บริษัทอาลาเดซีนรับประกันสินค้าอย่างไรก็ได้ ซื้อที700ตัว นะครับ จะบีบคอให้อาลาเดซีนทำยังไงเขาก็ทำให้ครับอย่าว่าแต่รับประกันปี2ปีแตกต่างกันเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นท่านประธานครับ เรื่องนี้การซื้อสวิตช์ก็ราคา มีปัญหาแน่นอนนะครับ เป็นปัญหาที่เราสามารถตรวจสอบได้ ผมเองเมื่อกี้นั่งอยู่ในระหว่างรอคิวผมก็ไปเคาะอินเทอร์เน็ตเล่นๆนะครับว่าราคาสวิตช์ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ในท้องตลาดโลก ในเว็บไซต์เนี่ยราคาเท่าไหร่ ปรากฏว่าผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ Price Spy Shopping Intelligence นะครับ ก็ชื่อเว็บไซต์ก็ www.pricespy price ก็ราคา spy ก็ spy นะครับ .co.nz นะครับ เขาบอกราคา Allied Telesyn AT 800S /24 PoE 26 พอร์ตนะครับ มีพอร์ต 10/124 พอร์ตมีพอร์ตกิกะบิต2พอร์ต ราคา เป็นดอลลาร์นะครับ 1,273.67 US ดอลลาร์ 1,273 คูณ อัตราแลกเปลี่ยนขณะนี้31 บาท 31 คูณ 1273 ก็ราคาประมาณ 40,000 บาทครับท่านประธานครับ นี่ในเว็บไซต์มีครับ มีครับ และผมไม่รู้ว่ากทมเขาใจดีอะไรกันนักกันหนาถึงซื้อราคาแพงกว่าทั่วทั้งโลกราคาแพงกว่าทั่วโลก3 เท่าตัว นี่ข้อมูลที่เห็นได้ชัด ผมเองก็ฝาก เรียนกราบเรียนคุณหมอเหวงนะครับวันหลังคุณหมอเหวงเนี่ยท่านเองถึงแม้ว่าถนัดสายการแพทย์ แต่ถ้าเกิดท่านรับภารกิจในการทำงานสายไอทีท่านต้องหัดใช้ไอทีเยอะๆในการตรวจสอบข้อมูลก็ได้จริงนะครับอย่าถือแต่มีดผ่าตัดนะครับท่านต้องเข้าเว็บไซต์ในการตรวจสอบข้อมูล ไอ้นี่เราหาได้ง่ายอยู่แล้วทุกวันนี้เรามีอินเทอร์เน็ตในการตรวจสอบตรวจเช็คเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้น สมาชิกท่านใดจะเถียงกับผมก็ลองไปเปิดดูเว็บไซต์นี้ดูนะครับผมก็มีเดี๋ยวเอามาให้ดูก็ได้นะครับ ประการที่3ท่านประธานครับ นอกจากราคาไฟเบอร์ออปติกราคาสวิตช์ที่มีปัญหาแล้ว ก็คือเรื่องการประมูลนะครับ เห็นว่าในการประมูล งานติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับทุกครั้งเป็นการประมูล เขาเรียกประมูลออนไลน์นะครับ e-auction ดูแล้วเหมือนจะเป็นการประมูลปกติ แต่ท่านประธานครับ การประมูล e-auction ของกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานครนั้น ถ้าเราสังเกตเนี่ยผู้เข้าร่วมประมูลจะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน ตลอด กลุ่มเดียวตลอด ถึงแม้ท่านอภิรักษ์จะได้กล่าว ในรายงานกรรมาธิการนะครับ ว่าจริงแล้วมีผู้รับเหมาประมาณ12 ราย ต้องขอกราบเรียนท่านอภิรักษ์ด้วยความเคารพนะครับผมเองก็เคารพท่านแล้วเชื่อว่าท่านเองเป็นคนที่ ไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับผมเชื่ออย่างนั้น แต่คนรอบท่านทั้งหรือคนรอบข้างของผู้ว่าคนปัจจุบันผมไม่มั่นใจ นะครับ ผู้รับเหมารายหนึ่งเคยเรียนให้ผมทราบว่าในการประมูลกรุงเทพมหานครนั้น จะเข้าไปจริงเนี่ยต้องเคลียร์ผ่าน คนที่เป็น center คนหนึ่ง บริษัทหนึ่ง นะครับ ถ้าไม่ผ่าน center อะไรนี้เข้าไม่ได้ ผมฝากบอกไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับไม่อยากพูดมาก พูดมากเดี๋ยวก็หาว่าผมเนี่ย รู้มากเกินไป ท่านประธานครับ ในการ e-auction แต่ละครั้งถ้าสังเกตเนี่ยอย่างเช่นว่า นี่กรรมาธิการรวบรวมมาให้7โครงการโครงการที่1มูลค่า127ล้าน เคาะไป126ล้าน8แสนบาท ลดจากราคากลาง200,000 บาท ราคา7โครงการรวมแล้ว 2,400 ล้าน เคาะ7งาน7ครั้ง ลดได้ไป7ล้าน7ล้านจาก 2,400 ล้านท่านประธานครับ ลองคิดดูกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า 1% ก็24 ล้าน นะครับถ้า7 ล้านก็ประมาณ 0.3% e-auction เคาะกันงานขนาดนี้ลดไป 0.3% ท่านครับ ต้องยอมรับว่าคนเคาะเนี่ยมือเบามาก ปกติการเคาะ e-auction แต่ละงานผมไปดูนะครับ ถ้างานที่มีการประมูลกันอย่างจริงจังอย่างนี้เนี่ยครับ เคาะไป ขี้หมูขี้หมาก็ 10% แต่นี่เคาะแล้วเบามากผู้ประมูลไม่ค่อยกล้าเคาะกลัวลดราคามากไป ต้องยอมรับว่าเขามีความสามารถในการเคาะมาก เคาะ 2,400 ล้านลด7 ล้าน นี่ลดให้ด้วยความเกรงใจนะเนี่ย นี่เป็นความผิดปกติอย่างมาก ฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดมา3ประการท่านประธานครับ ผมจึงกราบเรียนว่าผมไม่เห็นด้วยกับข้อสรุปของกรรมาธิการชุดนี้ ถ้าผม สามารถให้ความเห็นส่วนตัวได้ผมจะเรียนเลยครับว่า งานกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานครเป็นการทุจริตคอร์รัปชันที่น่าขยะแขยงที่สุด ผมเรียนอย่างนั้น แล้วการที่ท่านผู้ว่าบอกว่าจะติดตั้งกล้องอีก 20,000 ตัว ท่านประธานครับเรื่องงานผมไม่ขัดข้อง ผมสนับสนุน แต่ว่าท่านเองต้องไปแก้ไขเรื่องราคากลาง อย่างที่ผมบอกมาเมื่อกี้ นะครับ อีก 20,000 ตัวต้องใช้เงินอีกไม่รู้กี่พันล้าน นั้นถ้าเกิดไม่อยากให้พวกผมมา อภิปรายโจมตีท่านอย่างนี้ ท่านต้องไปแก้ไขราคากลาง ถ้าไม่แก้ราคากลางก็ได้นะครับ แต่ว่างานติดตั้ง สายใยแก้วนำแสงเดี๋ยวผมขอติดตั้งให้แล้วกันนะครับ400เอา200สวิตช์อะไรเทเลซีนเมื่อกี้ท่านซื้อ 130,000 ผมขาย 60,000 ก็พอ เอางั้นแล้วกันนะท่านนะครับจะได้ช่วย ประหยัด เงินของราชการจะได้ประหยัดภาษีอากรของพี่น้องประชาชนนะครับจะทำให้กรุงเทพมหานครจะได้เดินหน้าทำงานได้โดยจะได้ไม่ต้องกล่าวหาว่าพวกผมเองนั้น ขัดขวาง การผลักดันโครงการของท่าน ท่านครับ ที่จริงแล้วเรื่องเนื้องานพวกผมไม่มีปัญหา เรื่องการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อการจราจรเพื่อความปลอดภัย เพื่อการตรวจสอบอะไรก็แต่เราสนับสนุนเต็มที่ครับ แต่ขออย่างเดียวครับ ขออย่าให้มูมาม ขออย่าให้น่าเกลียด ขออย่าทุเรศ มันเกินไปครับ มันรับไม่ได้ ท่านครับก็ขอกราบเรียนความเห็นไว้ตรงนี้ นะครับ ส่วนที่ผม ให้ข้อมูลแล้วถ้าใครคิดว่า ไม่มั่นใจว่า ตรงไม่ตรงหรืออยากโต้แย้งก็ มาตรวจสอบกันได้นะครับ ผมยินดีที่จะเจอท่านทุกเวทีไม่ว่าเวทีตรงนี้หรือเวทีแถลงข่าวหรือเวที หน้ารายการทีวีครับยินดีตลอดเวลาครับขอบพระคุณท่านประธานครับ